Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ Dot Gamer กัน วันนี้เราก็มาเล่นเกม Outlast นะผม part ที่2เอ้ย มันมา ไอ้เหี้ยเอากู แอบแอบไอ้สัตว์ part ที่2กันแล้วนะผม ไอ้สัตว์ ลืม เจ็ดเค เหี้ยมาแล้ว ไอ้สัตว์ <laughs> ตกใจเลยเหี้ยแม่งเงาอะไรวะ ไม่รู้ ไอ้สัตว์ เปิดข้างๆเหรอ ไป ไอ้อ้วน ไอ้ไป โอเคครับ ไปนะ ไป ไปเลยไป ไม่มีเนี่ย กูไปนานแล้ว ไอ้หลวงตาไปปิดไฟนะ แล้วก็เราต้องไปเปิดไฟนะผม เปิดไฟก็ เปิดไม่ใช่ดีนะเอ้ยมันต้องมีตอนเปิดไฟมันต้องมีอุปสรรคเยอะเลยนะ ก็มันมีตัวเหี้ยมานะ เฮ้ย โว้ กูไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เนี่ยเราต้องไปทางนี้นะผม ที่ผมดูของคลิปของคนอื่นนะ ของใครก็ไม่รู้นะผม นี่ไง โอเคครับ รอช่องคลอด เฮ้ยตรงนี้มีแฟ้มเก็บแม่งเลย ไม่มีอะไร โอเค มีใครอยู่ไหม ไม่มี มันต้องมีใครแน่ครับ ทำการ กลับปึ๊บกลับปึ๊บ เสียงใคร ไปก่อนละ รีบเปิดรีบไปนะผม ต้องรีบเปิดนะผม นี่ไง เปิดแม่งก่อนนะ หุยยุบแม่ มาแล้ว ไง เฮ้ย ใต้เตียง ใต้เตียง นี่แหละใต้เตียง มันมาแล้ว แม่ง อย่าดูด มันมาแล้ว เฮ้ย เจอฐานด้วย งั้น โอเค เล่นมาก่อน เยี่ย ไป มาแล้ว โอ้โห น่ากลัว เอ้ยกูนึกว่ามันจะหายา โอเคไป ไปนะ ไปนะอย่ามาโอเคครับ ดูก่อน ไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลย ไปละ เก็บทาน โอเคครับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มึงเดินเบาๆดิไอ้เหี้ย อยู่ไหน เปิดประตูก่อนละ เปิด แอบแอบ แอบตรงไหนตรงไหน เอานี่ไอ้เหี้ย โอเคแอบก่อน โอ้ยเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด กระพริบเลยไอ้เหี้ย มาไหมโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่ามาเลย เขากลัว เฮ้ยมาแล้วโอ้ โห มึงเปิดไม่ได้หรอกมันมีหลายอันนะผม มันเปิดเยอะก็ไม่ได้หรอก กูกดเยี่ยวตอนนี้ <laughs> โอ้ยน่ากลัวกดเยี่ยวแล้ว เบ็ดจะหมด reload Loading โอเคเรียบร้อย จะออกทำไม ไปกดผิด นะ เราต้องไปเปิดที่มันออกมานะ อยู่ไหนวะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ มึงไปแล้วนะ แม่งอยู่ไหนวะ ไม่รู้อะทางนี้แหละ เฮ้ยอยู่ไหนวะที่เปิด อยู่ไหนวะ โอ้ยยัดเข้มันมาไอ้สัส ตกใจ กูปิดประตูแม่งมาเรื่อยเลยฮะโอ้โหมาทางนี้ด้วย โอ้โหอะไรวะ เฮีย เย็ดดูเย็ดโด ไม่นะไอตาเดียว ไปยังวะ ไปยัง มึงไปยังคัส โอเค จะเปิดเลยนะ1 2 3แม่งอยู่ไหนวะ กูปีนไปก่อนครับทางเนี้ย กูไปแล้ว ไปแล้ว โอเคครับต้องย่องไปครับ โอเคครับ นี่ไง กูแอบ กูแอบกูแอบกูแอบ <laughs> เติมก่อน reload โอเค เติมหมึกครับเติมหมึก โอเคครับ มาไหม มันมาไหม มันมาไหม ไม่มาวะ ไม่มาแน่นะ จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ กูจะไปแล้วนะกระพริบก่อนนะเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด เอ้ย มาเปล่าเว้ย เฮ้ยมาแล้ว เด้งเสียงครับเด้งเสียง ไม่มาแน่นะ ไปนะ มานั่นไงว่าแล้ว ดอก มันเปิดตรงนั้นไม่เปิดตรงนี้หรอก ไป เก็บตรงไปตรงไป อันหนึ่งสองสาม โอเคครับ เก็บก่อนนะผม เก็บก่อน อยู่ไหนวะ ไปยัง กูเดินไปแล้ว กูเดินไปแล้ว อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ครับไม่อยู่เก็บก่อนครับผม เอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห ไปแล้วเฮ้ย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 เปิดก่อนอะเปิด ซับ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  ซับ ซับ ซับ120ซับซับ โอเค โอ้ โอเค ไม่มาแล้วดิโอ้ไก่ไก่ว่า โอเคเราต้องไปเปิดต่อนะครับ ไปเปิด แล้ว โอเค เฮียประตูพังปิดประตูไม่ได้ โอเคครับมา เฮ้ย โอ้ยอะไรอะ เออยาเย็บโอ้โหแม่งเข็มโคตรยาวเลยอุยตายไม่ตาย
I'm sorry, my son. I didn't want to
หลวงตา
this to you. But you can't.
มึงฉีดอะไรกู
Not yet. There is so much yet for you to witness.
ต้นตีน
Will you see it?
อะไร
Can you?
โอ้โห
Our Lord, the Walrider,
ตำรวจมา
tearing his truth into the unbelievers.
ทำไมโอ้ พลังงาน
Way out of this place is the truth.
โอ้โหโอ้โหไปเลยอะไปเอาโอ้โหตายหมด
Accept the gospel.
เอานี้จะ
Doors
ทะลุมา เย็ดเค โอ้ หลวงตาไอ้หลวงตา ทำกับผมอย่างนี้ โอเค รอ แล้วกู เร็วจะไปเยี่ยวแล้วกดเยี่ยวเว้ย ที่คันคัดนะ เร็วกูอันไม่อยู่นี่เฮ้ย อะไรเนี่ยอ้าวตื่นมา ปวดท้องเหรอครับ เอามีไม้กางเขนด้วย เอาทำอะไรบูชากูเหรอ จะ กล้องอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ยห่วงกล้องนะห่วงกล้องมากกว่าชีวิตนะ เนี่ย เขาบอกว่าถ่ายเอาไว้นะผมเราต้องถ่ายเอาไว้ ถ่ายเอาไว้แล้วฮะ นั่นเองนะเอ้ยหลบหลบหลบ แล้วก็ออก เอ้ยพองตาย โอเคเอาเป็นว่าเราขอจบเพียงแค่นี้ก่อน บ๊ายบายครับ บาน